สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ตาพามากินน้ำชุบเจี้ยนนะคะ บ้านทุกคนเรียกว่าอะไรทุกคนนี่ น้ำชุบเจี้ยนก็คือใช้ลูกอึกนะในการทำ ถึงก็เอามาทอด ถึงใส่ (หมูสามชั้น) นี่ทุกคนเลย น่ากินแบบนี้เลยนะ นี่ตาตักให้เลย คำใหญ่ๆ เลย นี่ทุกคน ได้แรงอย่างแรงเลยค่ะ น้ำชุบทอด บางคนเรียกน้ำชุบทอด บางบ้านเรียกน้ำชุบเจี้ยน ใส่ (หมูสามชั้น) บางคนเขาสับหมูนะ บ้านตาพอใส่เป็นชิ้นเป็นแท่นเลยทุกคน ต้องก็กิน อร่อยค่ะเลย กินกับต่อรองนะ หมูไป บ้านทุกคนเรียกน้ำชุบเจี้ยนเหมือนตาไหม หรือเรียกน้ำชุบไร คอมเมนต์บอกหน่อยนะ คนใต้เหมือนกัน บางคนก็เรียกไม่เหมือนกันนะ ที่ไหนเรียกพันพรือ บ้านตาเรียกน้ำชุบเจี้ยน คำเยอะๆ ค่ะ ได้แล้ว มา ลูกต่อ หมู ปลา กิน ได้แรงทุกคนเนอะ บอกเลย กินง่ายๆ นี่ แต่ละวันแต่ละมื้อ กับข้าวบ้านๆ บ้านเรานี่ อาหารพื้นบ้าน ดูมาแค่หมูทั้งเพเลย ไม่ค่อยเห็นลูกอึกเลยนะ พอไม่มีเลยลูกอึก พอใส่หมู เน้นหมู ดูก่อนเนาะ น้ำชุบเจี้ยน ใส่หมู ต้องเป็น (หมูสามชั้น) น่าอร่อย ตาบอกเลย ลูกต่อ ฟินแรงทุกคนเนาะ อร่อย กินข้าวได้นี่ ก็มันเนาะ ได้แรงอกนะ ใครนึกอยากมั่ง ไม่ใช่หาง่ายๆ นะ ลูกอึกก็จริงๆ ทุกคน มื้อนี้หรอยกับแม่ตาแล้วค่ะทุกคนค่ะ กิน สดชื่น สำหรับคลิปนี้นะ เป็นอาหารโปรดของใครมั่ง คอมเมนต์บอกแม่ตาหน่อยนะ ตาเชื่อเลยว่าคนใต้เนี่ยต้องชอบกินน้ำชุบเจี้ยนนะทุกคน มันเป็นอะไรที่เป็นอาหารพื้นบ้าน อาหารบ้านๆ เลยแหละ คือหรอยนี่ สำหรับคลิปนี้นะ อย่าลืมแบบถ้าชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดแชร์ และถึงก็ฝากกดติดตามแม่ตาด้วยนะคะ กินต่อค่ะทุกคนค่ะ บ๊ายบายค่ะ